สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้วัน พฤหัสนะครับ 20 เมษายน วันนี้ฟุตบอล หลักๆที่จะมาพูดถึงกันก็จะเป็นยูโรปาลีกนะครับ ก็วันนี้ ก็จะเป็นรอบ 8 ทีมนัดที่ 2 นะครับ จะหยิบคู่ใหญ่ๆมา วิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็น เซบีย่าครับ จะเปิดบ้านเจอกับแมนยูนะครับ อ่ะเกมนัดแรกที่พบกันมานะครับ ก็เป็นทางฝั่งแมนยูที่เปิดบ้าน เสมอกับเซบีย่ามา 2-2 นะครับ เกมนี้ ถึงวันที่ ต้องไปเตะที่สเปนบ้างนะก็ต้องบอกว่า เกมนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าเกมนัดก่อนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเซบีย่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็สภาพทีมมันเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ด้วยนะครับ ตัวหลักๆวันเนี้ยพวก ลาคิติชนะครับโอกัมโปส เอริกลาเมล่านะครับเฟนโด เนมายากูเดลเนี่ยพวกนี้ลงได้หมดเลยนะครับ ส่วนแมนยูนะครับ ก็ ข่าวดีคือพวกแรดฟอร์ดซาบิเซอร์ ลุคชอ แมทโทมิเน่เนี่ย ก็ รายสุดท้ายเนี่ยแมทโทมิเน่ยังกลับมาซ้อมไม่ได้ แต่ว่าไอ้สามคนที่พูดไปครับลุคชอ ซาบิเซอร์แรดฟอร์ดเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงในเกมนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าข่าวร้ายวันนี้นะครับแมนยูเนี่ยขาด2กองหลังตัวหลักนะครับ อย่างลิซันโดกับวาราน บาดเจ็บนะครับ แล้วก็บูโน่นะครับเพลย์เมคเกอร์คนสำคัญก็ติดโทษแบนอีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมเนี้ย น่าเป็นห่วงนะ แล้วก็ไปเยือนด้วยนะครับ วันนี้นะครับตำแหน่งของ บูโน่น่าจะเป็นอีริกเซ่นนะครับที่ได้ขึ้นมาแทนที่นะแล้วก็แดนกลางก็จะเป็นคาเซมิโร่กับเฟร็ดจับคู่กันนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยถ้าเกิดแรชฟอร์ดลงไปได้ก็ยังจะเป็นมาซิยาลครับที่ได้เป็นหน้าเป้าแล้วก็ขนับข้างน่าจะเป็นซานโชกับแอนโทนีนะครับผม ก็เกมนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายจริงนะครับ แต่ที่บอกคือแมนยูตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ แล้วก็ขาดตัวหลักไปหลายคนเลย ผมคิดว่าเกมนี้ ไม่ง่ายสำหรับแมนยูนะครับเซบีย่าเกมนี้ต้องบอกว่าโอเคแหละชื่อชั้นเป็นตัวรองอยู่แล้ว แต่ว่า อย่าลืมว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ค่อนข้างถูกโฉลกกับการเล่นในยูโรปาลีกนะครับ เพราะว่าเกมนี้สู้ได้นะครับเผลอๆ90 นาทีวันนี้ไม่น่าแพ้นะ ผมมองว่าเกมนี้ยังน่าเชียร์ที่เซบีย่ามากกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปดูที่ โปรตุเกสนะครับ ก็จะเป็นลิสบอนเจอยูเวนตุสนะครับ เกมนัดแรกเนี่ยเป็นยูเว่เปิดบ้านชนะมา 1-0 แต่ว่าเกมเนี้ยโอกาสยังเปิดกว้างนะ เพราะว่าลิสบอนจะได้กลับไปเล่นในบ้านเหมือนเดิม นะครับ ผลงานช่วงหลังของทั้งคู่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ยัง ลิสบอนชนะเกมเดียวจาก 4 เกมนะครับ ส่วนยูเว่ก็เหมือนกัน ชนะแค่เกมเดียวจาก 4 เกมเหมือนกันนะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้กับซาโซโลมาด้วย 0-1 นะครับ คือยูเว่ปีนี้เดาทางยากนะ โดยเฉพาะเกมนอกบ้านเนี่ย ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมคิดว่าโอเคแหละ ยูเวนตุสอาจจะเป็นทีมที่มาตรฐานดีกว่า ภาษีดีกว่า แต่ผมคิดว่าลิสบอนในบ้านก็มีหมูเหมือนกันนะ แล้วก็ ผลงานที่มันผ่านมาก็ถือว่าสู้กับทีมใหญ่ได้ดีมาตลอดนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านวันนี้ผมคิดว่าราคาที่เปิดมาวันนี้ให้ เสมอกันเนี่ย เพราะว่าเกมนี้ยังน่าว่าใจเชียร์ที่ลิสบอนมากกว่าผมคิดว่าเกมนี้มีโอกาสเราคืนได้ นะครับผม อ่ะสรุป 2 คู่วันนี้นะครับ ก็ให้ มองไปที่ เซบีย่านะครับ แล้วก็ ลิสบอนนะครับผมอ่ะนี่เป็น 2 คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ